สวัสดีค่ะพี่น้อง ลงกดน้ำบกมา ย้อนแสงนิดนึงนะคะพี่น้อง ไอ กำลังจะเดินไปนั่นพี่น้อง ไปซื้อ น้ำหอมแล้วก็ ซื้อของใช้ตัวเอง อากาศดีแฮงพี่น้องร้อน เอาส่งขาสั้นไปเมืองไทยยังบ่ได้ สิไปเบิ่งส่งยีนขาสั้นมาใส่ ร้อนมากก็ถือว่าแบบว่ามันมันคือ ช่วงนี้มันเป็นอาทิตย์ที่ จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ว่าได้นะ เพราะว่ามัน อาจจะร้อนแบบร้อนร้อนร้อนส่งท้ายปีจั่งซี้นะพี่น้อง แต่พูดถึงว่ายุยุโรปช่วงเนี้ย ไอ้อากาศร้อนจริงๆพี่น้อง ร้อนร้อน วันอาทิตย์นี้นะคะน้องก้อยเฮ็ดโรงทาน ก็เลยบอกว่า <coughs> บอก กับ หลานแล้วก็กับเป้บอกว่าเอาไปบริจาค ทางทหารนำหรือว่าหน่วยอพยพนะคะ เพราะว่า ไอ้คนอพยพหลายมัน มันยังบ่ทันได้สงบปานใดนะพี่น้อง อืม ก็เลยว่าแบ่ง แบ่งไอ้ส่วนหนึ่งน่ะ เอาเอาไปบริจาค เฮ็ดโรงทานส่วนหนึ่ง อืม เพราะว่ามันมันอาจจะหลายแรง อืม เฮ็ดเฮ็ดพอดีแล้วก็แบ่งทางผู้ที่เดือดร้อนอีหลีนะพี่น้อง อืม วันนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ออกไปไปกินไปดื่ม พี่ๆน้องๆบ่เห็นออกไปกินไปดื่มไปแบบว่าสังสรรค์อิหยังจั่งซี้นะ มันเป็นแบบนี้พี่น้อง มันเป็นแบบว่าในช่วงที่เราทำงานแล้วก็ ไอ้เก็บประหยัด บ่กล้าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเพราะว่า เราบริหารขายของอยู่ลาวเนี่ยเราก็ย้านแบบ ย้านมันบ่พอใช้ย้าน ไอ้ คือคือเตรียมซัปพอร์ตเทิงอยู่ไทยอยู่ลาวทั้งพ่อทั้งแม่จั่งซี้นะก็บ่กล้าเพราะว่าเห็นเศรษฐกิจแนวนี้ ตอนนี้ร้านก็ปิด ไว้ก่อน เพราะว่าเป้มาอยู่ไทย เนาะแต่ว่าผาดีกับดอนน่ะก็ขายอยู่กระจอกกระแจก แต่ว่ายังบ่ทันได้ลงของให้เต็มร้าน เพราะว่าเขายังบริหารยังไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาบริหารยังบ่ทันเก่ง เราก็บ่กล้า เอาของลงบึมบั่มบึมบั่ม เพราะว่า ไอ้การที่เราเราบริหารไม่ได้มีแต่เอาเงินไปล่มจม สู้เราเก็บเงินไว้ก่อน น้องนุ่นก็มาด้วยนะ คุณยายแม่เฒ่าเฮ็ดขนมจีนท่าอยู่ แล้วก็นึ่งปลา อันนั่นล่ะหมู่ก็เลยว่า โอ๊ยบ่เห็นออกมากินมาดื่มจริงๆแล้วน้องก้อยก็บ่เป็นคนกินคนเล่นปานใดจั่งซี้นะพี่น้อง แต่สมัยแต่กี้มาอยู่ใหม่ใหม่ก็ความอยากลองอยากรู้อยากเห็นก็มีการกินเล่นอยู่ บ่แม่นว่าเรา อั่นเฮ็ดงานเก็บแต่เงินบ่ใช้เงินจักเทื่อเนาะ แล้วก็ใกล้สิกลับบ้านพร้อมนะ ใกล้จะกลับเมืองไทยแล้ว แล้วก็ฝากช็อกโกแลตไปให้คุณยายด้วย ฝากกับคุณแม่น้ำฝนไปก่อน คุณแม่น้ำฝนกินมื้ออื่นเนาะพี่น้อง อั่นน้องนุ่นมาทำความสะอาดบ้านแล้วก็มาเป็นแม่บ้าน พี่น้อง อั่น หลายคนก็ว่า อั่น โอ้ย ว่าซั้น มันสถานการณ์มันแนวนี้เนาะ เงินคำคันเราใช้เรากินเราเล่นหลาย ไอ้ ก็ย้านแบบว่า อย่างที่บอกคือพ่อแม่บ่สบาย หรือว่าอิหยังขาดตกบกพร่องก็ขึ้นอยู่กับน้องก้อยเบิด น้องก้อยก็เลยต้องเซฟไว้ อืม ช่วงนี้ยายก็สบายดี แล้วก็แต่ว่าก็ อั่น งานศพงานหยังแหน่นำบ้านแหน่จั่งซี้นะ ซองขาวมันมาหลายก็ต้องให้เอาไว้ยายจ่ายใช้จ่ายในส่วนตรงนั้น ส่วนแฟนนั่น เป้นั่น เว้ายาก แต่ว่าก็ดัดกันอยู่ อืม ดัดกัน ทุกอย่างมันต้องเซฟตัวเองก่อน กินเล่นหมู่บ่แม่นหยังเดะ หมู่มากินมาเล่นบ่ได้ขี้ถี่เดะ แต่ว่ามากินมานอน อั่น สามเดือน เทิงค่าไฟ เทิงค่าเน็ต โอ้ เทิงค่าน้ำ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราเบิด เราต้องประหยัดเดะ เราขายของ คันหมู่มากินมาเล่นจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดเราสิมีทุนไปลงทุน สารพัดสิบอก อืม อันนี้ก็สิมาซื้อของใช้ไทยเบิ่งนิดนิดหน่อยหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อเข้าในร้านค้าเขาก็บ่อยากให้เราถ่ายปานใด นะคะซื้อของ ร้านก็กำลังเปิดด้วยนะเนี่ย อื้อฮือ ต้องห้าสิบ ดูกางเกง บรรยากาศ อันนี้ใจกลางเมืองเดนฮาร์กอะค่ะ เดนฮาร์ก มันร้อนสิไปหาโส้งขายาวอันนี้ แฟชั่นหน้าหนาวตัวนี้ พู้นเสื้อยืด ข้างใน ไปหาซื้อ อืม ถึงแล้ว เรียบร้อยค่ะพี่น้อง อืม ของน้องก้อย มีเคาน์เตอร์เครื่องสำอางพี่น้อง อืม ชัวเรียบร้อย มันสิไปยากซื้อของ <laughs> ได้แล้วพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง จะไปซื้อของร้านจีน ซื้อหมูยอไปยำ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ได้แล้วของขวัญ ซื้อครีมทาผิว ซื้อน้ำหอม เออ ครีมทาหน้ายังมีอยู่ เพราะว่าใกล้จะเมือแล้วก็ค่อยทยอยซื้อ บัดยามเรา เอาไปกลับบ้านมันก็ง่าย พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อ จ้า